mm เปิดแอร์แค่นี้ก็มาตีหลงตอนพี่เข้มเขาเป็นพ so ี่ก็ยกก็เลิกพี่เข้มนี Self ่แหละตากแล้่แหละตาปิดปากมากให้เราเนี่ยไม่ต้องพูดเเจ้าแชร์เลยอลิด อระเดนพูดต่อเลยลูกพ,พูดกับพี่อารินเร็วเคพียให้เข้าใจกันก่อนอเหตุใด้หรออะไอ่ะแค่อยากขังสอนข<ไ>ังสอน,อนใครขังใครใครถามใครจะมัดอันนี้